สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสุขสดชื่น เตรียมตัวให้พร้อมก่อนการ wedding วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อการเลือกซื้อเพชรยังไงให้ได้ของดีราคาโดนใจนะคะ เชื่อว่าหลายคนที่กำลังจะแต่งงานนะครับกำลังหาซื้อแหวนเพชรกันอยู่นะครับ มีคู่บ่าวสาวหลายคนยังไม่มีความรู้นะครับ ว่าเราจะเลือกซื้อแหวนเพชรยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะสรุปมาให้นะครับหก step เทพนะครับในการที่เราจะ หาเพชรที่เป็นของดีแล้วก็ราคาโดนใจด้วยครับ อันดับแรกคือดูเงินในกระเป๋าตัวเองก่อนนะครับ คือเราต้องกำหนดงบประมาณก่อนครับ ว่าเราจะซื้อเพชรเนี่ยด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้ไม่งบประมาณบานปลายนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าในงานแต่งงานของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกครับ เรื่องสถานที่นะครับ เรื่องดอกไม้นะครับ เรื่องสินสอดนะครับต่างๆอีกเยอะแยะมากมายครับ ดังนั้นเราต้องคุยกันนะครับว่าเราจะกำหนดงบประมาณของแหวนเพชรเนี่ยเท่าไหร่นะครับ step ที่สองครับคือดูคุณสมบัติของเพชรนะครับ โดยจำง่ายๆว่า สี่ ซี ครับ คือ Color Clarity Cut และกะรัตครับ C ตัวแรกคือ Color ครับ หรือความขาวของเพชรนะครับ เวลาเราไปร้านเพชรเนี่ยก็จะมีคำที่บอกว่าน้องอันนี้เพชรน้ำร้อยเลยนะ อ่า อันนั้นคือความขาวของเพชร โดยความขาวของเพชรเนี่ยก็จะมีตัว ภาษาอังกฤษที่กำหนดนะครับ โดยเพชรที่ขาวที่สุดก็คือจะกำหนดด้วยตัว D นะครับ หรือใช้ตัวเลขกำกับก็คือตัวเลขหนึ่งร้อยครับ โดยเพชรที่มีความขาวลดหลั่นลงมาเรื่อยๆครับ ตัวอักษรอังกฤษก็จะไปเรื่อยๆก็ D E F G จนถึง Z Z ก็คือความขาวของเพชรที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้ากำหนดด้วยตัวเลขก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลดหลั่นกันลงไปนะครับ ความขาวของเพชรก็จะตามมาด้วยราคานะครับ ถ้าเพชรที่ขาวมาก ราคาก็จะราคาแพงนะครับ แต่ถ้าเพชรที่ความขาวน้อยลงมาก็จะราคาถูกลงครับ C ตัวที่สอง Clarity ความสะอาดของเพชร หรือพูดง่ายๆก็คือตำหนิของเพชรนั่นเองครับ เวลาเพชรแต่ละอันนะครับ ก็มันก็จะมีถ้ามีตำหนิเยอะราคาก็จะถูกลงนะครับ โดยเพชรเนี่ยก็จะกำหนดด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ ถ้า ไอ เอฟ เนี่ยก็คือตำหนิน้อยมาก ไอ เอฟ ก็ย่อมาจาก internally flawless นะครับ แล้วก็จะมีถ้าถ้ามีตำหนิเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็จะตามภาพเนี่ยครับ ก็คือจะมีตัวอักษรที่ กำกับเอาไว้นะครับ ว่ามีตำหนิมากน้อยขนาดไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับ C ตัวที่สามคือคัดนะครับ หรือการเจียระไนนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเพชรจะขาวขนาดไหนครับ ถ้าได้รับการเจียระไนที่ไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้แสงที่ตกกระทบลงมาที่เพชรเนี่ยมันไม่กระจายแสงออกมาทำให้เพชรเนี่ยไม่แวววาวเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นการเลือกซื้อเพชรเนี่ยก็ควรจะเลือกเพชรที่มีความเจียระไนที่ดี โดยก็จะมีเครื่องหมายกำกับว่า excellent นะครับ ถ้ามีเครื่องหมายกำกับเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเพชรนั้นเนี่ยเจียระไนได้ดีนะครับ มีความแวววาวของเพชรชัดเจนครับ C ตัวสุดท้ายหรือ C ตัวที่สี่ครับคือกะรัตนะครับเป็นตัวบ่งบอกน้ำหนักของเพชรนะครับปริมาณของเพชรนะครับว่าเราจะซื้อปริมาณเท่าไหร่โดยปกติเราก็จะใช้คำว่ากะรัตหรือว่าตังนะครับโดยหนึ่งกะรัตเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยตังนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยครับตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับว่าเราจะซื้อเพชรเนี่ยกี่กะรัตนะครับ step ที่สามคือใบรับรองมาตรฐานของเพชรจากสถาบันเพชรชั้นนำนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าใบ cer นะครับซึ่งเป็นใบรับรองคุณสมบัติต่างๆของเพชรที่เราจะซื้อนะครับว่าเพชรนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรที่ผมกล่าวมาตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีความขาวยังไงมีตำหนิหรือเปล่านะครับเจียระไนได้ดีหรือเปล่าแล้วก็มีกะรัตเท่าไหร่นะครับโดยถ้าเพชรนั้นมีใบ cer เนี่ยก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเพชรที่เราจะซื้อนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติตรงตามที่เราต้องการนะครับ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพชรที่จะมีใบ cer เนี่ยครับต้องมีน้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กะรัตหรือ สามสิบ ตังค์ขึ้นไปนะครับ step ที่สี่คือเลือกร้านเพชรนะครับร้านเพชรในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือนอกห้างนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าโดยราคาเพชรในแต่ละร้านเนี่ยครับก็มีความแตกต่างกันครับโดยร้านเพชรที่อยู่ในห้างหรือว่าร้านเพชรที่เป็นแบรนด์ชื่อดังก็อาจจะบวกราคาเพิ่มขึ้นไปซึ่งอาจจะมีราคาแพงกว่าร้านข้างนอกได้ครับดังนั้นแนะนำว่าให้เราเข้าไปใน Google ก่อนนะครับในการเช็คราคากลางของเพชรว่าวันนั้นเนี่ยเพชรที่มีน้ำหนักที่เราต้องการเนี่ยครับราคาเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วพอเราได้ละได้ราคามาแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ร้านเพชรที่เราต้องการจะซื้อนะครับดูว่าร้านนั้นเนี่ยบวกราคาเพิ่มขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะครับและเหมาะสมกับที่เราจะซื้อหรือเปล่าเพื่อให้เราได้เพชรที่ราคาดีแล้วก็ราคาโดนใจนะครับ step ที่ห้าคือเลือกแบบของแหวนเพชรนะครับก็แหวนเพชรเนี่ยต้องบอกว่าในตัวแหวนเนี่ยครับ มีแบบหลายอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบกลมแบบเหลี่ยมหรือว่าแบบมีฐานนะครับเพชรเม็ดเดียวหรือว่าเพชรล้อมรอบต้องบอกว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ละคนนะครับแนะนำเลยว่าอย่าดูในเน็ตอย่างเดียวเพราะว่าใน ในมือถือในเน็ตอย่างเงี้ยครับแบบมันจะไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนของจริงนะครับแนะนำว่าให้มาที่ร้านดีกว่ามาที่ร้านเพชรดีกว่าเลือกในแบบที่เราชอบ แล้วก็เอามาเทียบกับนิ้วของเราด้วยเพราะบางบางคนเหมาะกับแบบนี้บางคนอีกเหมาะกับอีกแบบนึงนะครับและแนะนำว่าควรซื้อเพชรตั้งแต่เนิ่นๆนะครับไม่ควรจะซื้อเพชรใกล้ๆวันงานเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อเพชรที่เราต้องการที่จะขึ้นวงใหม่อย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องสั่งสั่งทำใหม่นะครับเวลาสั่งทำใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนด้วยกันถ้าเราไปซื้อวันที่ใกล้ๆนะครับอาจจะได้แหวนไม่ทันวันงานนะครับ step สุดท้าย step ที่หกก็คือวันรับแหวนครับเวลารับแหวนเนี่ยเราอย่าลืมเอามาลองไซส์อีกรอบนึงนะครับว่าเราใส่เนี่ยได้พอดีหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราซื้อก่อนเนี่ยประมาณสามเดือนที่แล้วเนี่ยเราอาจจะอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราใส่แล้วถ้าไม่พอดีเราอาจจะต้องให้เขาปรับไซส์แหวนอีกครั้งหนึ่งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบใบ cer ครับว่าเพชรอันนั้นเนี่ยครับตรงตามคุณสมบัติที่เราต้องการซื้อหรือเปล่านะครับเป็นไงบ้างครับกับหก step นะครับ ไว้เลือกซื้อเพชรให้ได้ของดีและราคาโดนใจนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคู่บ่าวสาวครับที่กำลังหาแหวนเพชรนะครับในงานแต่งงานของทั้งคู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งบ่าวสาวนะครับในการที่จะเลือกหาเพชรให้ได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาไม่แรงเกินไปนะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใน อี พี หน้าครับกับรายการสุขสดชื่นเตรียมพร้อมก่อนวัน wedding นะครับ บ๊ายบาย